ไปแล้ว รถเกี่ยวข้าวครับ ข้าวบ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้อง รถลงเกี่ยวข้าวนะครับ ข้าวนาปังครับพี่น้อง โอ้ย มันแตกออกครับ ข้าวก็บ่มีแล้วครับพี่น้อง ปืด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  โอ้ สุดยอด สุดยอด แรงครับ โอ้ย โอ้ย ลม ไปแล้ว โอ้ แรงครับ แรง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้บ่ 20 สอบบ่บุ เกี่ยวแล้วครับ บ่เกี่ยวก็บ่ได้ครับ มันหลายแล้ว นกไปกินเบิด จะจ้างเพิ่นมาเกี่ยวหญ้าหรือเกี่ยวข้าวแล้วครับ ตอนนี้มีแต่หญ้า ว้า โอ้ แรงดีครับ แรงดี มีหนูบ่น้อบัดนี้พี่น้อง ปืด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 ไปแล้ว โอ้ ได้ข้าวได้แล้วพี่น้อง ตืดตืดตืด ข้าวอยู่มุมทางพุ้นเนาะครับ ข้าวจะอยู่มุมทางพุ้นเด้อพี่น้อง